โอเคครับนะก็คลิปนี้ก็จะเป็นรีวิว patch ล่าสุด สี่จุดเจ็ด ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ก็จะรีวิวแบบสั้นๆเลยแล้วกันเนาะก็เอ่อตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างคอรีนั่นเองเนาะเป็นอีกตัวนึงที่เล่นค่อนข้างสนุกนะ เออ นะหนึ่งสองสามแล้วก็พุ่งนะ เป็นตัวที่เล่นกับค่าบวกวัตชิวนั่นเองเนาะ ก็ข้อสังเกตที่ผมเห็นชัดเจนของตัวนี้ก็คือเรื่องของอ่าไอตัวเรื่องของกระเด็นนะเออตัวนี้มันกระเด็นค่อนข้างจะง่าย กระเด็นค่อนข้างบ่อยแล้วก็กระเด็นง่ายหน่อยนะเพราะงั้นก็ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เปิดกลุ่มดาวเนี่ยก็ให้อ่าระวังเรื่องการกระเด็นหน่อยแล้วกันเนาะส่วน อ่าถ้าเกิดใครมีตัวโล่ก็เอาตัวโล่มาใส่ได้นะจะได้แบบเล่นสบายขึ้นนั่นเองเนาะ แต่ว่า damage อาจจะ drop ลงไปบ้างเพราะว่าเออก็ตามที่เราแบบมีตัวโล่มันเล่นสบายขึ้นแต่ว่า damage ก็อาจจะลดลงไปบ้างนะแต่ว่าโดยรวมก็ยังโหดอยู่นั่นเองครับนะส่วนวิธีเปิดก็คือเอาตัว sup ออกมาให้หมดนะแล้วก็ค่อยเปิดคอรีนตัวสุดท้ายนะแล้วก็หนึ่งสองสามนะครับพุ่งก็คือเนี่ยเป็นการกด E ปกติคือการโจมตีการยิงปืนนะส่วนกดอ่า skill เนี่ยมันจะเป็นการพุ่งนั่นเองครับนะ skill ulti ก็สวยดีนะปุ๊บฟับปุ๊บฟับแล้วก็ยิงปั๊บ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 นะเรียกได้ว่าเท่มากเลยนั่นเองครับนะ โอเคเนาะส่วนเรื่องของเอ่อเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีเนื้อเรื่องของ Abyss นั่นเองเนาะเออเนื้อเรื่องของ Dainsleif นะเป็นอีกบทหนึ่งนั่นเองเนาะก็ ไปเล่นกันได้นั่นเองเนาะเล่นจบก็จะได้เอ่อลูกแก้ว ลูกแก้วสีอันนั้นอะสีสีม่วงมาอีกอันหนึ่งนะลูกแก้ว limited นั่นเองครับนะส่วนเนื้อเรื่องคอรีเนี่ยก็ เอากุญแจไปปลดก็เล่นได้ด้วยเช่นกันนั่นเองครับเนาะก็อันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องที่เข้ามานั่นเองครับนะแล้วก็ ตู้ตัวละครเนี่ย เอ่อครึ่งแรกจะเป็นของ อ่าพี่แต้มกับทางด้านของ คอรีนั่นเองครับนะส่วนตัวสีดาวก็จะเป็นเซโทส อ่าโทมะแล้วก็เบนเน็ตนั่นเองครับนะส่วนครึ่งหลังเนี่ยจะมาเป็นทางด้านของ อ่าซิกวินกับทางด้านของฟูริน่านั่นเองเนาะซึ่งถ้าเกิดใครกำลังเก็บเพชรรอฟูริน่าหรือซิกวินเนี่ยก็เตรียมตัวได้เลยนะครับนะเดี๋ยวครึ่งหลังน้องจะมานั่นเองครับนะโอเค ส่วนช่องเราไม่ต้องห่วงครับนะเดี๋ยวผมดองไว้แล้วนะดองไว้แล้วเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ย ห้าพัน Primogem เนี่ยผมดองไว้เพื่อฟูริน่านั่นเองเนาะส่วนจะหลุดไม่หลุดหรือเปล่าอันนี้ต้องมาลุ้นกันนะต้องมาลุ้นไปพร้อมๆกันเพราะว่าผมก็ไม่ลุ้นกันว่า จะหลุด rate หรือเปล่าเพราะว่าผมไม่มีการันตีนะครับ <laughs> เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นไม่มีการันตีนะโอเคไว้ประมาณนี้แล้วกันนะพอดีช่วงนี้เนี่ย งานมหาลัยผมมันเริ่มเริ่มเริ่มเข้ามาแล้วเพราะว่าทำสโมสรอะไรแบบนี้ด้วยเนาะก็ก็ไม่ได้จะมีเวลาแบบมากเหมือนแต่ก่อนแล้วก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปบ่อยมากนะครับนะแต่ว่าจะพยายามมาทำคลิปให้นะครับนะเท่าที่ทำไหวนั่นเองเนาะโอเคไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ บ๊ายบายราตรีสวัสดี